ได้ครับ
นะครับครับก็ การไหว้นะครับจุดที่หนึ่งของเจ้าพ่อกวนอูนะครับถ้ามาถึงแล้วก็เดินตรงเข้าไปไหว้เทพเจ้ากวนอูจุดที่หนึ่งก็มีธูปกับผ้าสามสีเมื่อปักธูปเสร็จก็ผูกผ้าสามสีนะครับแล้วก็ตีกลองชัยเก้าที หลังจากนั้นเดินขึ้นบันไดมาไหว้องค์พ่อสำเร็จด้านบนนะครับก็มีดอกไม้ธูปเทียนเมื่อปัก จุดเทียนปักธูปเสร็จนะครับเหลือทองเดินตรงเข้าไปไหว้องค์พ่อสำเร็จไปปิดทองนะครับแล้วก็เจิมหน้าผากเปิดดวงนะครับ
ที่นี่มีมีองค์พระมีหน้าพระมีมีกี่จุดครับผม
ที่ที่นี่นะครับเมื่อจุดดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยคือ ธูปเก้าดอกนี่หมายถึงรวมเทพเจ้าข้างในทั้งหมดเลยนะครับปักลงไปที่เดียวเลย ถ้าเราจะไหว้ฟ้าดินเราก็ไปจุด ธูปอีกห้าห้ากระถางละห้าดอกเนี่ยอีกสองกระถางฟ้าดินนะครับแม่ธรณีฟ้าดินเสร็จแล้วพระโพธิสัตว์จะอยู่ด้านตะวันขึ้นนะครับก็ปักธูปอีกห้าดอกเหมือนกันถ้าหลังจากที่เราปิดทองแล้วเราออกมาเจิมหน้าผากเสร็จออกมาตีกลองชัยเก้าตีตีระฆังเพื่อเสริมบารมีให้กับตัวเราเองเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปจุดธูปฟ้าดินหรือจะไปจุดธูปพระโพธิสัตว์ก่อนก็ได้แล้วแต่เรานะครับด้านนอก
ครับ โอเค